กราบทักทายสวัสดีพี่น้อง FC ทุกคน มื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูลาบป่าทุกคน ถือหม้องทุกคนป่าธรรมชาติ ลาบป่าเฮ็ดลาบแล้วนะทุกคนนะ
เฮาก็เฮ็ด
ตอนนี้ก็พักแล้วทุกคนลาบ
เพิ่นอยู่
แต่ว่าก้อยน้ำแน่นี่
ก้อยน้ำแน่นี่
หัวหน้าเพิ่นเฮ็ดก้อยน้ำได้กินหลายคนหลายทีมงานหลายคน
มันนี่เด้
แต่เฮ็ดทางสู้เฮ็ดทางแน่เนาะ
เฮ็ดทางแน่บัดสองการ ชโลดพลเมืองอีทั่วประเทศกับมื้อนี้พร้อมมาร่วมกันเลย
หัวหน้าเพิ่นก็มาโฮมน้ำได้
ได้เฮือนเป็นหลัง
เจ้าเขาเพิ่นนี่แหละ
เพิ่นนี่บ้านเฮานะ
เพิ่นเขา
โอ้เฮ็ดบ่ได้ชื่อดอกอันนี้ไม่ได้น้ำหมูดอก
นั่น
GDFC เป็นอะไรใช่ไหม
ได้ดอกโอ้ยอยากกินนั่น
เนาะ โลดเขากินโง่เลย
เด้อบ่แม่ม่านบ่
เอาเด้แม่มาเพื่อถึงที่ถึงเฮ็ดกิน
ไม่ได้ก็เพิ่นก็ไม่ได้ย่อ
ไม่ได้กิน
ได้อยู่วะ
ไม่ได้
เอาตอนนี้ก็ใส่มาคิดโคใส่ข้าวไหม้ทุกคน
เต่านี่แหละประจำองค์การ จำองค์การเนอะองค์การหกแต่ จำกับทางนั่นแน่เลย
ทำกับเท้าแหละทำวงการนะ
วันนี้ว่าคนอยู่กายนะ
มาแล้ว
เด็กขึ้นมาก็
ปากว่า
เร่ง
โอเค
เดือนจะคล้องเลย
นุกเลย
ยังเลยมั้ย
หน้า
ยังมันติกโลครับเพดาน
เรื่องของ
ขึ้นเดือนชอง
มีคนดังนี่บ่
ไม่ได้
ไปเลิกโอ้ยเพ่
ได้ไม่รู้ได้ไม่รู้
มีดัง
ถ่ายรูปตัวบ่
มีดัง
น้อย
ถ่ายรูปตัวผู้
บ่ปลดลุงเช
โอ้ยมีดังกระยาลักลายนะคุณ
บ่ได้เฮาปลดลุงเชมันหกก็มัน
ว่าจะทำต่อต้องห้องการนะใส่ท้องหน่อยนี่ตอนนั้นวัดยืม ใส่
ยานะมีหมนะปลดรถนั่นน่ะ
วัดบ่
ปลดรถปักของเฮาดิ
วัดก็ปลดแล้วจ้ะ
บ่าวนี่มันหกกับ ให้วัดอีบ่าวอี ของเขาละไร
ตอนบุญนะต่อตอนบุญนะ ต่อตอนบุญนะบ่แก้เลยให้เขาแก้ บ้านมาก งานมันนี่แก้ลงมาต่อครับ
แก้ลง
ไปนะ ไว้
ไอ้กูเอาคลิปหนาว
มีแล้วมีขึ้นมา
คลิปหนาวรับนี่เนี่ยพอจะเปรี้ยวไปเปรี้ยว
ปลาเข่งปลามัน
ห้าม
คือปิ้งนะปลาเข่งนะ
เอา
เก่งมาเด้อเลยเก่งเจ้านึง
ปลาหนึ่งบุบี้เนาะปลากระเดิดก็ช่อยเนาะ
อืม
เนาะ นะนี่ตัว
มันชุดตัวกี่ไพ่ปีงา
กินได้แล้วบัดนี้
พอแล้วบอกไหมจ้ะ
โอ้ย ผักเสียง
เขาเพชร
ย่าแล้วไปช่วยนะ
เขาเพชรกินว่านี่
ยังเหรอ
ถามมือกับปั๊บด้วยเนาะ เขาให้กินว่าลาบบานเนาะ
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้ยชอบ
โคท่อ คือจันบุญน่ะ
เอาชิมมึงดูป่ะบอย
เอาไว้
เครื่องครบแล้วเชื่อนะ
พล่ำ
มันอีกกินนี่เนาะ
ครบแล้วเลย
อร่อย
เราก็ไปเนาะ
อร่อยอร่อยบอกไป
มันมือหน้ามัน
ยัน
เอา
กินข้าวกันบ่
มาแล้ว
อย่าชื่อลายผัดยันหมูเข้มพอดีแล้ว
เออไม่แหละ
โอ้ย
งานบุญนะ
อ้อยก้อนจ้ะ
เป็นอะไรชิมมึงละ
เพชรพระเจ้านี่
เผ็ด
อะไร
โย
อะไร
ลาบมันกับเผ็ดนี่แหละเนาะ
แซ่บเนาะ
มีเผ็ดมันก็มีคักแล้ว
โอ้ผ้าจีดิบมีเพชรไม่ได้
พระเจ้าจะลาป่าไปช้ำนี้เธอได้ ช้ำว่านนี้
มันไม่เคยกินเพชร
คือลาป่าได้
เอาทุกคนตัวลาบป่าเรียบร้อยใส่เครื่องเรียบร้อยชิมมันก่อน
กินนี่บอก
เรื่องบ่
ไปแล้ว
แม่นใบไผ่เข้มบ่ผมบ่เปรี้ยว
เจ้าเห็ดกระทาหมูก็เอานะ
<laughs> กูว่าจิ้มตัวนึงกูว่าจางกูว่ายอดจี้
ลืมไปเลยบ่ แต่แล้วบวงชิมเป็นบ่ได้เอาลงเชียงใหม่
เอามือ
เออ
บ่เปรี้ยวจิ้มบ่ยักดอกกันมันจางเอาต่อยน้ำอีก
บ่ มันยังไปไผ่บ่เตยเลยนะ พอแล้ว
แม่นก่อยน้ำอีก
ก่อยน้ำบ่
เดี๋ยวน้ำก็มี
ใช้
ขนาดนั้น
เอาตัวนี้กระปรุงเรียบร้อยยังก้อยปลามันกำลังคั้นส้มมะกอก
เออ
อยู่ตรงใหญ่เลย
เอา
เออ
เฮ้ย ตรงใหญ่ก็ได้
เราพักขึ้นอีกช่วงนี้ช่วงง่ายกัน
เออ
โจ้เขาได้พานกันเนาะ
จะโจ้งพออยู่ป่าหาเบอร์ไม้ก็ได้เนาะเบอร์ป่า
ลาบป่าเลี้ยงเราอยู่เลยยังก้อยป่า เป็นนี่เป็นเฮ็ดก้อยเป็นเฮ็ดจำเนาะ
เพิ่นไปถึงละ
บ่ยับไปนะพ่อย่านะ
อยากจำจำ
เออเรื่องใหม่คือวันนี้
เอาคนเข้ามาได้จ้ะ
ยังไม่ ยังไม่ได้ยังนะ
ยังนั้นมาฮอด
โย่เราได้หน่อยเห็นไหมของเรานั่น จะมุด
เด้เข้ามา
มันเบามันอะไรเชื่อ
เอามาดูพ่อๆชิมมาดู
ฮี
อะไรผู้เฮ็ดไปเฮ็ดผู้กิน
มันเห็นแล้วมันขึ้นจะเฮ็ด
เพชรทีมเก่ง
กินท่า
ไม่เห็นโลไม่ได้ก็ไม่เห็นแล้วพออยู่
กินท่าไม่คือเฮ็ดเวท่าได้เนาะ ผู้กินละอิ่มก่อน
ก็ไป ไปหาเด้อ
แต่ว่าของกินนี่กันมาลายกันมาลายกันหมด
แก้วขี้มันเชื่อบ่แก้วขี้มันเนี่ย
ใช่นะ
ติงเอาเนี่ยเอาพอเป็นพิธีได้เดี๋ยวนะวันนี้อนุญาตได้ เด้อจะทินจะฐานบ้านเมืองปุญญาตานายไปน้ำแค้มกากินเหล้ากินยาได้มื้อนี้เขาอยู่ดีไม่แห้งให้โชคประมาณ
มีใครได้
ใครก็มีใคร
มีใครมีโชคมีตายแล้วคน
ทางไทยทางลาวได้มื้อนี้เฮ็ดไฟนะ ไทยอีก
พ่อเงินนี่พ่อ
ฮะ พอ
ป้อง2,000
เงินนี่พ่อ
ป้อง2,000ก็พอละซื้อพอหลายก็ได้
เอาไว้กินปลาน้อยแบบนี้เอาไป
เป็นได้ตาตุ้ย แซ่บอย่างเดียว
แซ่บไหม
ไม่เข้มไม่จาง
กินเหล้าแล้วเห็นแซ่บ
คันแบบ ลึกอยู่แล้วแม่นค้างละ
บอกกันบางอื้อหมัวแม่ละตัวนั้นละโทรหา สี่แปะหล่นโว้เต็มตีแล้ว
ว่านี่เจ้ามันหายกันไปว้าวอยู่พระราชก็ตีนะ
ไป
เออว้าวนั่นปลาคอ พร้อมกิน
หมดแล้วถอยนะ
ปลาคอลอยถอยชูกินปลาเหี้ยวนี่เนาะ
หก
อ่ะเพื่อนอยู่ตรงนี้เนี่ยจอกยัง
เดี๋ยวนั้นบ่
ลงแล้วบ่เลยนะ
แม่พละเด้อ
เพิ่นเฮลี่กันจนแจ้งโหใช่เพิ่นมีได้นอน
มาพี่น้องมากินข้าวสามัคคีหลายคนแซ่บ
อะไร
ยังไม่ได้มาครบบ่ เอ้า
มาเลยแต่จำนะ
ยัง
พวกอยู่นี่ก็ไม่เห็นเขาเป๊กเขาเลย
เอากินท่า ชิมท่าชิมมือ
ไปนี่ผัดเครื่องฮ้อนจะกินก้อนเลยเนาะ
ครับ
แต่บิดว่าแก้มท่าเลยเอาไปมาแล้วกินก้อนเลยบัดนี้
โอ้ยตัวเฮ็ดไม่ได้กินเหรออิ่มแล้วเนี่ยพอละ
เนี่ย จางนึงนะ ใส่จากเกลือเนาะยังเค็มเนาะ
โดนหน้ามือไปดึงไม้มาลักไว้เลยนะยังไม่หุ้มจะไปอยู่
จ้าได้กระล้นนะ
ได้ไหวป่ะ
เฮ้ยพดเอาสองสามเธอยังมีเห็นดึกป่าขึ้นมาเยอะจำเจียวท่า
ลามันยังง่ายเลยก่อนลา
เบิ่งละสองโมงยังเลย
อันนี้เขาเลยแซ่บหมดกินหมด
น้องมันจะเนาะ
ได้ว่าทำไมก็
เดี๋ยวนี้ถือมานะเล็บติด
แม่นแหละเพิ่นน่ะ
ผ้านี่มีถือไปเลย ดีได้เลย
เอา
อันนี้ ตื่นมาฮับโลด
กิน
ยังว่าไม่มีไม่เงินจื้อเยอะเงี้ยแค่นี้ก็ไม่มีเด้อ ไม่ดอกป่องกันชื่อเนาะ
โทษจันช้าเรา โทษแล้วจันช้า
ครับ
ได้รู้ได้เวทตาย
แล้วมันตายว่ะ
มากินน้ำเดียวมากินน้ำเดียวมันก็มีเมดป่านะ
เนี่ย
ลาบกับอันนี้มันกินปลามันในเปลืองนะ
ไปมีเนาะเอาน้ำมาตู้เนาะมากินเอาไป
ตัวนึงเอามา
ตัวเขาไป
ห้ามเอาน้ำในตู้เย็น
เนาะ
ข้าวเลนปลาข้าวแล้วค่ะเดี๋ยวว่าซื้อข้าวเล่าหรือข้าว
ดู
มาเลย
จำเลยเนาะ
จับเนาะ
จำคุยเจ้าเนี่ย
ยับไปพวกเราเจ้ากิน
ใจดิดเรื่อยๆบัดนี้
ใกล้ดิบข้าวบุคนบ่กินข้าวนะ
มันข้างจะย่านนะเด้บุญเคืองทานนี่เลย
จุ่มบ่เป๊กจะว่ามันมีบ่อน นั้นแล้วกัน
แล้วมาแจ้วนะแจ้วน้ำนั่นนะ
เห็นมาจะบัดนี้
มาบ่ มา
มา
พูดจันชามันของ
กันมาแล้วมา ลงมือแล้วได้ทางนี้นะ
มันกินหมดนี่นะไปลอยฟัง
โอ้ก็หลายหลายมาอินนี่
นั่ง
ยูมข้าวของกินข้าวก็ฝากที่แล้วนะ ไอ้ช่วงไป
คนบริเวณยาเขานั่ง
เขาเจ้าไม่กินกินข้าวก็หรอ
มึงไม่ได้กินไข่เลยมึงเจ้าไม่ได้กินเลย
แล้วไปถอยแล้วบ้านนะ
มันกินเยอะเฮาเนี่ยกินเราเลย
ก็ไม่ได้
เอาไม่ละ
เราถือข้าวไว้คอยซื้อเหล้าให้คอยกินข้าวเรา
ไปท่ามันน่ะเฮ้อเพื่อว่า พอเพิ่มเอาข้าวมันนั่นน่ะพอเพิ่มเอาข้าวมันน่ะ
เออจิบยาจิบ
เอามาเลย
เพื่อยาละ
มันไม่ยากแล้วกินอยู่นะ
เอามาเลย
มีหุ่นบ่แล้ว
มันยากเลยดิ
บ่อย่าเอาลอกมันนี่
จำนี่
จำอยู่จำอยู่
รสชาติมัน
ผักอะไรมะกอกเนาะ
แจ่วขม
แจ่วบกขม
มันขมบ่
ว่า
ปลากับปลาธรรมชาติเนาะ
มันคักมันคนละแนวแนวนึงตัวนึงนึง
ธรรมชาติขายเกาะ
ครับ
ลาบเนี่ยว่าเพชรพ่อเฉยชะม้อยกัดมาคิดตื้มหน้า
เอามาชงน้อยแล้วกันมาเพชรตื้มนะ
นี่นี่นี่มาคิดเลยได้อยู่พี่ได้
มันทันได้กินแก้
คนหาเกิดวาดนี่หันว่าเท่าโอ้ย
กินเจียยังบ่ได้บ่
เอาไปกระบุงรถแก้วนะ
อยู่แล้วแต่เว้ากัน
กับเราเนี่ยเอาเธอละแก้วรถเราก็เอาน้อยมีพอใจ
เอาเย็นนะเพิ่นเนี่ย
เอามันว่าเพชรแม่เย็น
เย็นนะมันก็ดีเพชรหรอวะ น่าเย็นเลยมันจะ
ลองตัวนี้ก็เด้อจะดี จีมือก่อน อัดเด้อ
ตอนนี้ก็ถอยหมดละ
นี่เพิ่นเด้อโทรหาหมู่นะ
พอดีอิ่มเนาะยังเหลืออยู่
ก็พูดน้ำ